ตัวตนเนี่ยมันจะมีตัวตนปลอมกับตัวตนจริง ตัวตนจริงเนี่ยมันจะเผยในวัยเด็ก เช่น เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่มีน้ำใจ คือมันจะเป็นเชิงบวก มันเป็นสปิริชวลของเรา เป็นตัวตนทางจิตวิญญาณของเรา เป็นคนที่ชอบวาดรูป เป็นคนที่ชอบกีฬามากๆ เป็นคนที่ชอบดนตรีมากๆ นี่คือตัวตนจริง ส่วนตัวตนปลอมเนี่ยมาจากการที่เราเนี่ยถูกทำร้ายทางจิตใจ ถูกหักอก ถูกปฏิเสธ ถูกลงโทษ แล้วจิตใจของเราเนี่ยมันจะสร้างเกราะชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่ากลไกป้องกันตัวทางจิต มันก็จะสร้างเกราะต่างๆ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ใช่ตัวเอง อย่างเช่น เป็นคนก้าวร้าว เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมารังแก หรือใครมาบังคับ เป็นคนเงียบขรึม เพื่อต้องการไม่ให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เวลาพูดอะไรออกไป หรือเป็นคนที่แบบว่าซึมเศร้า เสพติดนู่นเสพติดนี่ก็มาจากการที่เราเนี่ยไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการ ถูกปฏิเสธนู่นปฏิเสธนี่ แล้วก็เราก็พุ่งไปหาสิ่งเสพติด ซึ่งเป็นการทดแทนความสุขที่เราไม่เคยได้รับ ซึ่งตรงนี้ไม่เรียกว่าตัวเราจริงๆ ตรงนี้ตัวปัญหาเลย ซึ่งเราจะต้องไปแก้มัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่ตัวตนจริงๆ และเป็นตัวตนปลอม ตัวตนที่เป็น toxic ตัวตนที่มีความแบบถูกแผลทางจิตใจในวัยเด็กหรือวัยรุ่น ผู้ชายเนี่ยจะชอบมีปัญหาคือแน่นอนถ้าเกิดมีพี่น้องผู้ชายด้วยกัน มันก็จะเกิดการแข่งแย่งความรักจากพ่อแม่ในวัยเด็ก แล้วก็มันก็จะเกิดการแพ้หรือชนะ แล้วก็พอเกิดแพ้หรือชนะผู้แพ้ก็จะกลายเป็น loser แล้วก็ก็จะไปหาการยอมรับด้วยวิธีอื่น ไม่ว่าจะเป็นไปอยู่ในวงติดยา อยู่ในวงเด็กเกเร เพื่อต้องการเป็น winner เพื่อต้องการเป็น leader ในกลุ่มนั้น ซึ่งตรงเนี้ยก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมาย แล้วก็พอเขาไปเจอความรักในวัยรุ่น แล้วก็เขาก็ถูกปฏิเสธ เขาก็จะเจอปมอีก ก็กลายเป็นปรับตัว เพราะนั้นทุกครั้งที่เราถูกทำร้ายทางจิตใจเนี่ย มันจะมีกลไกป้องกันทางจิตเสมอ